สวัสดีค่ะ เดี๋ยวยายแมวนำอีตั้มน้ำพริกปลาแห้งนะคะ อืมใจ ยายแมวใจปลาสบะสามตัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องสาวมันเอาไปอบแห้งให้นะคะ อบกรอบเลย เดี๋ยวยายแมวจะซอยซอยหอมกับกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเอาไปตอด นี่ใบกูดเดี๋ยวแมวใส่ใบกูดกันนะคะตอด เดี๋ยวยายแมวทอด นี่เดี๋ยวยายแมวจะซอยหอมกับกระเทียมก่อนนะคะ นี่พริกเดี๋ยวยายแมวก็เอาไปคั่ว ยายแมวรอปลาย่างตีนองอยู่นะคะ ยายแมวทำกล้องแบบนี้ไปพางก่อน ลูกก้ามเปียกกับยายแมวไม่มีนะคะยายแมวใส่น้ำมะนาว ยายแมวเจียวหัวเทียมก่อนนะคะ รอปลาย่างจากน้องสาว เจียวหัวเทียมแล้วหัวหอมตอดใบกูดแล้วก็คั่วพริกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวตักคั่วเทียมแล้วก็คั่ว เอ้ยเจียวหัวหอมนะคะ ใบกรูดนะคะ แต่เดี๋ยวยายแมวตอด คั่วพริก เดี๋ยวตักเลยนะคะ นี่แม่กลัวรอปลาน้องสาวเอาไปอบเองไงอยู่นะคะ ที่แดงด้วย แต่ยังไม่กลัวอะไรยังไม่เอาไปติ้มก็ได้นะว่าปั่นทีเดียวก็ได้ เดี๋ยวแม่จะตอดปลานะคะเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อน ปลาซาบะนะคะสามตัว
ไม่ตายไม่ตาย
เดี๋ยวนะคะรอน้ำมันก่อนน้ำมันร้อนไม่ดีดี ตอดปลานะคะ ทำน้ำพริกปลาเองนะคะ แต่แมวตอดหัวหอมบัวไรไว้แล้ว ปลาซาบะนะคะสามตัว เกือบสามตัว โอเคเลยนะคะปลาเกกรอบเลย ปลาซาบะนะคะ กลางกรอบเลย ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เกยกันนะคะ กะปิไล่น้ำนะคะว่าเกยแม่ ลูกเน่านะคะมาเน่าอย่าแมวไม่มีลูกก้ามนะคะ ใจลูกเน่าช่องโจร
อ่าเป็นวาดมา
น้ำปลานะคะ น้ำปลารักร่องโจร เกี๊ยวน้ำแกงว่าน อยู่รถนะคะ
เยอะอย่างนี้
น้ำตาลนะคะ เคี่ยวก่อนนะคะเคี่ยว ดีพีคั่วนะคะแต่ยังไม่เอาคั่วไว้นะคะ ปลากรอบนะคะใส่ปลากรอบ ปลาซาบะนะคะ หัวหอมหัวหอมเขียวนะคะ ไปเลย
มาเตรียมกันไหม
อืมไม่ไอ้นี่เต่าตัวเองไปหมดนะ หัวหอมนะคะ โอ้เตรียมเจียวมา
น้อย
นุ่ง โอ้เด็กกรอบว่านู่นนั่นต้องถูกกันเอาใหม่มอน นี่หัวหอมนะคะหัวเตรียม
ใส่หมดเลย
อืม ใบกรูด ใบกรูด เสร็จแล้วนะคะน้ำพริกปลากรอบ เสร็จแล้วนะคะน้ำพริก น้ำพริกปลาน้ำพริกแห้ง เสร็จแล้วนะคะน้ำพริกแห้งปลากรอบ อร่อยนะคะหอม